ขอกินปันนิดหน่อยเถอะ สวัสดีค่ะพี่น้องป้องปายสุขุสุขคนค่ะมื้อนี้มาพบกับช่องปุ๊กลุกลำเพลิน Official
ของเละๆนี่นะครับ
พากันมาตัดตลาดประตูน้ำพี่น้องไปซื้อของเปิด
กำลัง
ลูกเด้ว่าแม่นของฉันเด้
วง เอา อันยายเตรียม ได้ยังก่อนนะปลาทู
น้องก็หิวข้าวหลาย
น้องหิวข้าวหลายจ้าน้องสิไปเก็บผักก่อนเด้อแม่เด้อพี่เด้อ
ค่ะ
เจ้าป่นไว้ถ่าน้องเด้อ
สิแช่ไว้ตั้งแต่อันเดือนไหนเนาะนี่เนาะ
บอกเขาขายมือเศร้าเนี่ยเขาเรียกเขาท่องเปียขายเบิร์ดเขาเรียกไปซื้อของเขา
ไปหาเก็บผัก
มากกว่าหนึ่งเองไหม
เมียพาไปเก็บผักในขอย่าน
ย่านกูกระย่านนี่แหละมันหก
เอาถุงเอานะโอ้ยโอ้ยเอาคุณน้องให้พี่
โอ้ย
เดี๋ยวไปเก็บผักก่อนค่ะได้ยินข่าวว่าผักอยู่มุมนี่ก็มี ในอย่างพันปีผู้ใดอีกเฮ้อ โอ้ย อันนี้ ผัก สู้รสที่เขาเอิ้น นั่นอุ้ยอ่อนดีตัวพี่น้อง โอ้ย เอาไปลวกกับป่น ดอกข่ากับบ่มี โอ้ ฟังแต่เสียงเด็ดโลดค่ะโปดโปด น้องเคยกินบ่ค่ะผักกัน ผักชูรสก็เอิ้น เอาพี่น้อง มันเขาไปเก็บดอกแค่ ผักชูรสพ่อมันโอ้ยพุ่น ผักเขาบักหลาย ลวกผักกับ ป่นปลาทูพี่น้องซื้อปลาทูไม่แม่ติ๋มแล้วป่นให้ นี่ปุ๊กลุกกำลังสิ <coughs> ไปเก็บดอกแค่พูน โอ้ปลากระบอนบุ้มบุ้ม เอาพี่น้องเวทีเพิ่นก็เอาออกแล้วบัดนี้โอ้ย โดมบัดนี้จังไงคักเอาเวทีเอารถออก แด่เธอมอบแด่เธอด้วยดอกแค ดอกแค เฮ้ยมึงชอบนี่นะพี่น้อง ชอบมึงใหญ่ เอาเข้าของกับตาไปนี่ก่อน ของกับตาไปนี่ นี่งามคัก งามคักพี่น้องดอกแค่นเออ ซ้อมเดียว กินได้หมดโดม นี่ครับพี่น้อง เก็บผัก ได้อยู่ ปนเลยได้แท้แน่นอนได้กินแท้ อู้ตายมี คนเห็นมาละ หักเหรอพี่น้อง หักแล้วมันก็ปงมาอยู่เนาะ ว่ากันดอกเว้ย โอ้ยงานนี่เลยหักซ้ำ เมียข่อยบ้าหลายที่เมียพักอ่ะ
สวัสดีก็ไม่สนใจเนาะ
สวัสดี
กินข้าวหรือยังอ่ะ
ดาราอะไรผมเป็นดาราอะไรผมไม่มีช่องไม่มีช่องผมเป็นดาราได้ไง
ว่าว่าดาราว่าตาได้
ตาลาย โอ้ยงามหายผักแค่กระได แกงสมดอกแค่ที่แสบเนาะ พี่น้อง มึงในเปียง ดอกแค แม่เอาลอกเอาไปลวกใส่นี่ ไปเตรียม ไปเตรียม เอา นี่ยังว่าแวบๆอยู่มันไปใส่ล่ะ โอ้ ตัวนี้มาหลายแท้ อุ้ยอุ้ยอุ้ยตกตกตก อุ้ย ปลาก็มีเลยค่ะพี่น้องแห่งอยากกินปลาทู ป่นปลาทูมันจังแซ่บ หอม แด่เธอด้วยดอกแค เอาพี่น้องเฮากะ ได้ผักพอสมควรแล้ว ไปลวกมัน ป๋ามดสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ทำอะไรกิน
ไก่มาให้เขาเนี่ย
โอ้ใจ
ไก่มาให้เนี่ยดูดิเอามาดิไก่ช่วยไหม
มาหนูป่นปลาทูอยู่ ป่นเยอะ เบ้าเตยหนูตื่นไปนอนนี่นอน เตย เตยครับ เตยครับ
ครับ
ตื่นไป
ตื่นแล้ว
กินข้าวไป
กินแล้วครับ
กินกับหยังครับ
เอ็นใช่จุมาสั่ง
ใส่เดินคน คุณแฟนออกมาทักทายแฟนคลับหน่อยสิสวัสดีครับ
นอนอยู่ครับ
ไปกินป่นปลาทูด้วยกันไหม
โอ้ยเอาเลยครับกินได้ครับ มาครับที่แบบ
เหนื่อยไหมตัวเอง
ไม่เหนื่อยครับ
เอาหันขึ้นมายิ้มรอๆจากบาทดู คุณไหนคุณน้อง ตาหักใครเอาเขาไปลวกผักก่อนเข่า
เลือกผัก
ลวกผักแค่ไม่กินน้ำกันเด้อ
เอาไปเลยครับ
จานกินข้าวไป
ครับขอบคุณครับผม
ห้ามไม่กินน้ำกัน
กำลังต้มไก่
โอเคค่ะหนูอยากกินนั่นป่นปลาทูสันนี่ ปลาเต็มไปพูดหน่อยนี่เนาะ โอ้ย <coughs> คือเงียบคือเหงาแท้นอ เฮลพระเอกต้นกินข้าวไป มากำลังป่นปลาทู อันเอา มาขายอย่างน้อเถอะพ่อ
มานั่งถามหมกงานไปเป่าลูกโป่ง
ไปเป่าโป่งขาย
เนี่ย
โอ้ยเพิ่นมีงานทั้งสารคามหมดนี่แหละค่ะ
อันนี้เราได้นั่งชั่วโมงอยู่ไปบ่ได้ดอกเข้าเจ้ายกเลิก
<laughs> ยกเลิกหรอติ
เปิดตีนผากันนั่นละ เนี่ยตีนผาขึ้นยังไง
มาป่นปลาทู
บอกกูเบิ่งปลาคอกั้งก่อน
เฮ้ย โอ้
ไม่บ่ธรรมดา
กำลังปลนปนปน ก็มาตำหวนใส่น้ำแหนมจังสิกินหลาย
โอ้เอาละ
ฮะ
บ่
ป๊าดผู้ปนเสียบมึงเนี่ย
ย่านปุ๊กลุกบ่อิ่มมึงดูตามตั้งสองเข่งพุ่น ดีแล้วบ่เอาเข่งใส่น้ำ
เลือด
<laughs>
สดตัวปุ๊กลุกมักสดปนมีเตรียมแล้วปนเสียบอีหลี ป๊าดพี่น้อง
ป่นตามมีตามเกิดพี่น้อง นี่อันใดก็ใส่อันนั้นมาแต่อย่าขาดสลด
แม่นบ่ อันนี้ก็เป็นทอด
ทอดเนื้อกับทอดปลาหมึก
เนื้อกับทอดปลาหมึกขอบคุณพี่เปรม ปลาทูกะ
อย่า
หนูกระเด็ดงานมาโหลดได้ฮอดผักอันนี้ ผักสุรส
เอาบ่เออดี
เชิญผักหยังก่อน
ของชูรสบ่
มันไม่ยังนั่นน่ะโอ้
ผักหอมจ้ะ
หอมใบเลื่อย พี่น้องชีวิตเด็กหอเบื่อชีวิตเด็กหอ
มีเด็กหอ เออ
เอาเฮ็ดไปเฮ็ดไป อันนี้ก็กำลังล้างผักอยู่ค่ะเดี๋ยวสิปรุงให้พี่น้องเมือง แล้วก็ สิลวกผัก เนาะพี่น้องเนาะ
เดี๋ยว เอาน้ำปลาแดกใส่อันนี้มันก็สิลวก
ผักเข้ากะ แต่มาหลายอยู่นี่ผงผักชูรสนี่
บอกให้
โอ้ยลืมกระเป๋า
น้ำเมียนน้ำเก็บไปถอกกูเมีย
โอ้ยปันในแลนเก็บไรถอนก็ได้ นั่ง
นี่แต่น้ำบ่ทั่วท้อง
นี่แล้วทุกคนก็ยุ่งสิละเมียเอ้ย
เอ้ยเหม็นเนี่ยเหม็นเนี่ยปลาหมึกเหม็น
เหม็นยังอ่ะ เอาคือกินสันนะ ของเหม็นกินดีมีแต่ ปลาหมึก
เออตั้มมันก็ปลาหมึกนั่น
จะว่าอิหยังเหม็นที่สุด
ปลาแดก
บ่เหม็น
นั่นหนู
ยังก็สร้างหัวมันก็
คันบ่มีน้องหนูเหม็นบ่ได้เด้เอา
ดังนี่เหม็นที่สุด เพราะว่าเขาเอาหยังเหม็น อันนี้เขาใส่น้ำปลาร้าต้มค่ะ น้ำต้ม โอเค น้ำเยอะๆน้ำเยอะๆ
โอ้ใส่หมดเลย ใส่หมดพอดี แต่ก็ลวกผักต่อเลย
พ่อใหญ่มด สวัสดีครับ
โอเคเนี่ย
พ่อใหญ่มดไปยังไงอ่ะ
เดี๋ยว
เอายังบัดนี้
น้อย
เอาน้ำมาลวกผัก
ตัวเต็มเลยสดเลย
ห้ามขาดเด้อบัดนั้นนะ สู้รถสู้รถ
เดี๋ยวบ่ขาด
บัดนี้สิลวกผักเด้อพี่น้องเด้อ พี่น้องป้องปลายสุขุสุขุน ลวกผักชูรสก่อนนี่พี่น้องเขาเอิ้นผักชูรสเพราะว่าเป็นผ้าเอิ้น
เดี๋ยวเขาเนี่ยมาส่ง
ใส่ลวกผักพอดี กินได้หอนล่ำมันบ่นี่
เนี่ย
บุ้ย คักขนาด
แต่เก่าเป็นบ่ลวกเด้ กินสดเลยล่างๆแล้วกินสดเลย
เป็นยังไง หาเบาหลาย
เอาจริง คุยกับตำหุ่งนี่เด้อมัน
เอาพี่น้องป้องปลายสุขุสุคนคลิปนี้เอาไว้สักมีสักก่อนนะครับเพราะว่าเดี๋ยวเขาสิบ่เมืองว้าวใส่หน่อยแซ่บหน่อยใส่หลายแซ่บหลาย
ซุ่มตายซุ่มเหมือน โอ้น้ำพอดี
เอาพอกันไหมในคลิปต่อไปค่ะคลิปนี้เอาไว้สักมีสักก่อนสวัสดีจ้าฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องปุ๊กลุก ลำเพลิน Official ด้วยนะคะสวัสดีค่ะ